วิธีแทรกรูปบน Word ให้ออกมาเท่ากันเป๊ะทุกรูปไม่ต้องมานั่งปรับทีละรูปให้ลำบาก จะส่งงานหรือส่งรีพอร์ตออกมาสวยเป๊ะทำแบบนี้
ขั้นแรกสร้างตารางมาก่อนค่ะ อยากใส่กี่รูปก็สร้างตารางเท่านั้นช่องได้เลย โดยกดที่ Insert กด Table เลือกตารางทั้งหมดแล้วกด Table Layout กด Auto Fit เลือก Fix Column Width เลือก Align Center จากนั้นก็แทรกรูปภาพได้เลย โดยกดที่ Insert เลือก Pictures เลือกรูปภาพ เลือก Insert ได้ภาพมาแล้ว แล้วเราก็สามารถพิมพ์ข้อความใต้ภาพได้ด้วยนะ
ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วยังมีเส้นตารางอยู่เลย ก็เอาเส้นตารางออกได้ง่ายๆแบบนี้
คลุมตารางทั้งหมด เลือก Home เลือก Borders เลือก No Border เท่านี้เส้นขอบตารางก็จะหายไปแล้ว
เท่านี้รายงานของเราก็ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย ทิปเทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ส่งต่อบอกเพื่อนๆกันด้วยนะ